นี่ครับ เราได้แล้วครับเนี่ย ดูปลานะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอเคเลยนะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของการหาอยู่หากินนะครับ มีความสุขนะครับ ได้ออกมาดูธรรมชาติ แล้วก็จะได้ผลงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับที่ YouTube ชีวิตกับธรรมชาตินะครับ หลากหลายนะครับ การของการหาอยู่หากินนะครับ ตาม ท้องไร่ท้องนานะครับ ตามฤดูกาลต่างๆ เห็นไหมครับ โอเคเลยนะครับเนี่ย ได้เองแล้วครับ คือผลงานนะครับ ดูครับ มีทั้งปลากด ปลาทะแยงนะครับ ก็จะได้ไปเรื่อยๆนะครับ